สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะยามจะพาคุณผู้ชมทุกท่าน มาตามหาพิซซ่าชื่อดังของจังหวัดบึงกาฬ ฮักจี่พิซซ่าค่ะ ตามมาชมกันเลยค่ะว่าพิซซ่าอิตาเลียนมีความเกี่ยวข้องอะไรกับโอท็อปเราค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าร้านฮักจี่พิซซ่าแล้วนะคะ ตามยามไปดูดีกว่าว่าข้างในมีพิซซ่าอะไรน่าสนใจบ้างค่ะ ตอนนี้ยำก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สั่งไปสามเมนูแล้วนะ พิซซ่าสองถาดนะคะ แล้วก็ผักขมอบชีส จริงๆยังมีอีกหลากหลายเมนูเลย น่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ โอ้ใหญ่มากนะคะ น่ากินมากแล้วก็กุ้งแน่นมาก นี่เลยค่ะ พิซซ่าแป้งจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะนอกที่ยามพามาที่นี่นะคะ นอกจากรสชาติจะอร่อยแล้วนะ ยังช่วยสนับสนุนนะคะ ชาวบ้านโดยการนำแป้งจากข้าวไรซ์เบอร์รี่นะคะ มาพัฒนาเป็นสูตรพิซซ่าที่มีที่นี่ที่เดียวเลยค่ะ นอกเหนือจากนั้นนะยังมีแป้งพิซซ่าสูตรอื่นๆนะคะ ที่เจ้าของร้านเขาพัฒนามาไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวเม่านะคะ รวมถึงพิซซ่าส้มตำก็มีด้วยนะคะ นี่เลย น่ากินมาก ที่นี่เลยนะคะ ที่นี่บึงกาฬเรานะคะฮักจี่พิซซ่าค่ะ ชีสเยอะมากนะคะ